เพื่อนๆเคยเจอปัญหาในการเลือกเพลงระหว่างการขับรถไหมครับ วิดีโอนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเลือกเพลงได้เหมาะสมกับการเดินทางของเพื่อนๆครับ หลังจากการแนะนำเราจะทำการทดสอบเบื้องต้นกันว่า ระดับเสียงในการฟังเพลงในรถควรเป็นระดับใดนะครับ รวมถึงทิปส์ในการฟังเพลงเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยด้วยครับ จากการศึกษาและวิจัยของหลายๆสถาบันพบว่าการฟังเพลง ระหว่างการขับรถมีผลดีต่อการขับรถและสภาพจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดความหงุดหงิด คลายความเครียด เพิ่มจังหวะการเต้นของหัวใจ เพิ่มสมาธิในการขับขี่ ช่วยให้สมองตื่นตัว รวมไปถึงช่วยให้ผู้ขับขี่มีผลการตอบสนองที่ดีกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับการขับรถไปเงียบๆ โดยไม่ได้ฟังเพลงครับ มากันที่แนวเพลงยอดนิยมกันก่อนเลยนะครับ 4 แนวแรกเนี่ยขอมัดรวมกันเลยนะครับ ได้แก่เพลงลูกทุ่ง เพลงเพื่อชีวิต เพลงป็อป และเพลงลูกกรุงครับ เนื่องจากเป็นแนวเพลงที่คนฟังส่วนใหญ่เนี่ยหาฟังได้ง่าย และสามารถจำเนื้อร้องและทำนองได้อย่างขึ้นใจ แนวเพลงนี้ไม่ต้องการสมาธิมากครับ รวมถึงเนื้อร้องที่จะกลับวนมามากกว่า 1 ครั้งครับ เนื้อหาในเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงรักสมหวัง แอบรัก เพลงอกหัก หรือเพลงให้กำลังใจชีวิตก็ฟังได้เช่นเดียวกันครับ แนวเพลงต่อไปครับเป็นแนวเพลงร็อคครับ แนวเพลงนี้ผลการวิจัยก็ออกมาดีเช่นกันนะครับ เนื่องจากเป็นแนวเพลงที่มีจังหวะที่ชัดเจน เสียงกีตาร์ที่เร้าใจ เสริมสร้างให้เพื่อนๆตื่นตัว ตลอดการขับขี่เลยครับ มาถึงแนวเพลงต่อไปครับ นั่นคือแนวเพลงฮิปฮอปครับ เพลงแนวฮิปฮอปมีจังหวะที่เป็นเอกลักษณ์บวกกับวิธีการร้องที่แตกต่างออกไป และแนวเพลงนี้สามารถทำให้เพื่อนๆสนุกและโยกได้ตลอดทั้งเพลงเลยครับ มาต่อกันที่แนวเพลง EDM ครับ เพลงแนว EDM มีจังหวะที่เร็วขึ้นมาอีกหน่อย แถมยังมีการเปลี่ยนจังหวะบ่อยครั้งทำให้เรารู้สึกตื่นตัวตลอดทั้งเพลงเลยครับ แนวต่อไปแนวเร็กเก้ครับ เร็กเก้เป็นแนวเพลงที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้จักกันมาบ้าง ส่วนมากเพลงแนวนี้จะมีจังหวะที่ไม่เร็วมากทำให้เพื่อนๆรู้สึกผ่อนคลายในการขับขี่ครับ มาถึงแนวเพลงสุดท้ายใน list ของเราในวันนี้นะครับ นั่นคือเพลงบรรเลงครับ เพลงบรรเลงที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แต่หากถูกเล่นด้วยเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับ เช่นแซกโซโฟน ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวเพลงที่ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีสมาธิที่ดีขึ้นครับ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายแนวเพลงเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ อาทิเช่น Classical ครับ Jazz Blue Ambience Heavy Metal Indie Experimental และอื่นๆอีกนะครับ แต่ขออนุญาตเลือกแนวเพลงที่เป็นที่นิยมก่อนนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะอยากถามว่าถ้าไม่ฟังเพลง อยากจะฟัง podcast หรือฟังข่าวได้หรือไม่นะครับ การฟัง podcast หรือการฟังข่าวเนี่ยก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กับการฟังเพลงครับ แถมยังทำให้เราเนี่ยได้ความรู้หรือพบเรื่องราวใหม่ๆได้เช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญเลยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆเสียสมาธิเช่นกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วนะครับว่า ระหว่างการขับรถในเมืองกับการขับรถทางไกลเพื่อนๆควรจะเลือกเพลงอย่างไรนะครับ การขับรถในเมืองหรือเส้นทางที่คุ้นเคย ถ้าตอนเช้าไปทำงาน เพื่อนๆอาจจะเลือกเพลงที่มีจังหวะเร็วขึ้น เพื่อเพิ่มให้มีอารมณ์ที่ดี เมื่อลงจากรถแล้วพร้อมที่จะทำงานทันทีเลยนะครับ ส่วนตอนกลับบ้านเพื่อนๆอาจจะเลือกเพลงที่ช้าลงหน่อย เพื่อทำให้ตัวเองผ่อนคลาย และพร้อมที่จะพักผ่อนเมื่อกลับถึงบ้านครับ สำหรับเพื่อนๆที่ขับรถทางไกลนะครับ ถ้าขับไปกันเป็นหมู่คณะ เพื่อนๆอาจจะเลือกเพลงที่ทุกๆคนในรถรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ และก็สามารถร้องตามได้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ผ่อนคลาย และมีอารมณ์ที่ดีตลอดการเดินทางนะครับ แต่ถ้าขับไปคนเดียว เพื่อนๆอาจจะเลือกเพลงที่มีจังหวะปานกลาง ไม่เร่งรีบมาก และเป็นเพลงที่เราคุ้นเคยนะครับ ทีนี้ก่อนจะเลือกเพลงกัน อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความเร็วของเพลงกันก่อนนะครับ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนะครับ หลังจากเลือกแนวเพลงแล้วเนี่ยนะครับ คือความเร็วของเพลงครับ หรือ BPM ครับ จากการวิจัยของหลายๆสถาบันในต่างประเทศ มีผลว่าการฟังเพลงที่เร็วมากส่งผลให้เราเสียสมาธิ และส่งผลต่อการขับขี่ ผลการวิจัยสรุปว่าเราไม่ควรจะฟังเพลงที่เร็วเกินกว่าอัตราการเต้นของหัวใจของเราเองนะครับ นั่นคือ 60-80 ครั้งต่อนาทีนะครับ หากเพื่อนๆที่อยากทราบว่า BPM คืออะไร ผมจะแปะลิงก์ที่น่าสนใจไว้ด้านล่างนะครับ มาถึงหัวข้อที่สำคัญที่สุดของวิดีโอนี้อีกหนึ่งหัวข้อนะครับ นั่นคือความดังของเสียงครับ ความดังของเพลงที่เราจะเปิดในรถเนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรจะดังจนเกินไปนะครับ เพราะในการขับขี่เราจำเป็นที่จะต้องได้ยินเสียงรถของเราเอง และเสียงรอบข้าง เช่น เสียงแตร เสียงไซเรน หรือเสียงรถไฟนะครับ ช่วงนี้เราจะทำการจำลองสถานการณ์การฟังเพลงในรถนะครับ โดยการเปิดเสียงเพลงแล้วตามด้วยเสียงแตร เสียงรถไฟ และเสียงไซเรนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันดูว่าความดังของเสียงเพลง มีผลต่อการฟังเสียงอื่นๆ อย่างไรบ้างครับ จากการทดสอบเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าการเปิดเพลงในระดับเสียงต่างๆนะครับ มีผลต่อการได้ยินของเพื่อนๆมากเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแนวเพลงแบบไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือความดังของเสียงครับผม หากความดังนี้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลย นอกจากจะเป็นอันตรายกับตัวเองแล้ว มันยังเป็นอันตรายกับผู้ใช้ถนนคนอื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงทิปส์ที่จะมาแนะนำกันก่อนจะจบนะครับ หลังจากที่รู้แล้วนะครับว่าเพลงไหนที่เหมาะสมกับเรานะครับ เพื่อนๆควรจะสร้าง playlist ของตัวเองไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น playlist ในการขับรถในเมือง หรือขับรถไปเที่ยวนอกเมืองนะครับ การทำ playlist จะช่วยให้เพื่อนๆไม่ต้องมากดเลือกหาเพลงอีกนะครับในระหว่างขับรถ แบบนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีสมาธิในการขับรถเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อย่างที่2นะครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมที่จะขับรถนะครับ ให้หาที่วางโทรศัพท์ที่เหมาะสมนะครับ เผื่อที่จะต้องใช้งานในเวลาที่จำเป็นจริง ๆ จะได้ไม่ต้องมาค้นหรือก้มไปหาโทรศัพท์กันนะครับ อย่างที่3นะครับหากเพื่อนๆที่ต้องขับรถในระยะทางไกลมากๆนะครับ แล้วระหว่างขับขี่รู้สึกง่วงนอนนะครับ ทางที่ดีที่สุดเลยนะครับ ควรจะหยุดรถครับ เพื่อพักสักครู่หนึ่งนะครับ ลดความเหนื่อยล้านะครับ เพราะว่าต่อให้ง่วงแค่ไหนความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับในการขับรถครับ ตาดูถนนครับ หูฟังในสิ่งรอบข้างนะครับ และอย่าลืมที่จะมีน้ำใจในการขับขี่ให้กับผู้ร่วมใช้ทางด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ หากเพื่อนๆมี playlist ที่ใช้ในการขับรถอยู่แล้วนะครับ สามารถนำมาแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ